สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าไลฟ์สดทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะ พาคุณลูกค้ามาช้อปปิ้งนะคะ ในส่วนของผ้าเช็ดตัว Rainflower ผ้าเช็ดตัว Rainflower วันนี้ลดราคาให้แรงๆเลยคุณลูกค้านะคะผืนละ 180 190 บาท วันนี้ขายราคาเดียว 150 บาทนะคะ เลือกซื้อผ้าขนหนูคุณลูกค้าแบรนด์สำคัญนะคะ ถ้าคุณลูกค้ามีโอกาสได้ใช้สินค้าที่ แบรนด์ที่ไม่คุ้นเคยไม่รู้จัก ส่วนใหญ่ปัญหาที่เจอคือซื้อไปซักแล้วนะ ซักแล้วก็เป็นขุยอยู่ เวลาซักนี่ขนติดตามตัวเลยนะคะ แล้วก็จ่ายราคาก็ประมาณนี้แหละ 180 190 200 บาทนะคะ แต่คุณภาพของผ้าขนหนูที่ได้ไม่ดีเลย วันนี้คุณลูกค้าคะน้องขออนุญาตแนะนำนะคะ ผ้าขนหนูจากแบรนด์ Rainflower แล้วก็วันนี้ราคาแบบประหยัดเลย จ่ายได้สบายตัวซื้อได้ 2 ผืน 3 ผืน จ่ายให้คนในครอบครัวได้ด้วยนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะ คุณลูกค้าเรื่องของความสะอาด เรื่องของผ้าเช็ดตัวนะที่สัมผัสตัวเรา เพราะฉะนั้นต้องสะอาดหมั่นซักนะคะหมั่นซักหมั่นเปลี่ยนนะคะ เพื่อสุขภาพของคุณลูกค้าทุกคนวันนี้ Rainflower ผ้าเช็ดตัวเริ่มต้นที่ 150 บาท 150 บาท เดี๋ยวขออนุญาตโชว์นะ มีหลายสีหลายลายมาลายแรกจ้ะนี่ เดี๋ยวขออนุญาตซูมให้ดูความละเอียดของผ้าที่ทอนี่เลย คุณลูกค้านะคะ ไม่มีสีตกนะคะ ใช้นานใช้ทนนะคะ Rainflower ขออนุญาตดูตานี่ของ Rainflower คุณลูกค้านี่ นะจ๊ะรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นแบบสำหรับคนที่ไม่ชอบผืนใหญ่มากถามว่าใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ใหญ่และเด็กเนาะเด็กก็ได้นะคะ ไซส์จะอยู่ที่60คูณ120 เซนค่ะ ใช่ไหมเซนเนาะ60คูณ120 เซนคุณลูกค้าขาไซส์นี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 150 บาท 150 บาท ปกติ 190 นะ อันนี้รับประกันไม่เป็นขุย รับประกันสีไม่ตก แล้วก็ใช้ทน แล้วก็เรื่องของการซับน้ำดีเยี่ยม ถ้าคุณลูกค้าสนใจจะช็อปออนไลน์ อันนี้เป็นแบบผลิตจากใยฝ้าย 100% นะคะใยฝ้าย 100% รับประกันเรื่องของการซึมซับนะคะ ซับน้ำได้ดีมาก แล้วก็คุณลูกค้าที่สนใจช้อปปิ้ง 2 ช่องทางค่ะ มาเลือกซื้อได้เองนะคะ ที่ลานโปรโมชั่นนะคะลานโปรโมชั่นแกรนฮอลล์อยู่หน้าประตูชาบูชิประตู 3 นะคะ หรือคุณลูกค้าจะสั่งออนไลน์ก็ได้ อันนี้ให้โชว์ขนาดผ้าขนหนูนะคุณลูกค้า ถ้าเป็นผู้ใหญ่ใช้ก็คือ อยู่กระโจมอกให้พี่ดูได้ไหมความยาว
เนี่ยค่ะ
นี่ก็จะอยู่ประมาณนี้ผู้ใหญ่ก็ใช้ได้เด็กก็ใช้ได้ผืนไม่ใหญ่มากเดี๋ยวขออนุญาตดูสีอันนี้แบบเป็นลายหรือจะเป็นสีพื้นก็ได้ราคาเดียวเลยเนาะ150 บาททั้งหมดเลยจากคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวขอดูผ้าหน่อยโอ้โห
ตัวนี้มันจะเป็นสอง
อ๋อเป็น2ชั้นหนาเลยนะรุ่นนี้หนาเลยราคาเดียวเลยเหรอหนากว่ารุ่นเมื่อกี้โอ้โหคุณลูกค้าฟังไม่ผิดนะจ๊ะน้องขาย150
ใช่ ใช่ค่ะ 150
บาทผ้าขนหนูแบบอันนี้หนาด้วยนิ่มด้วย
ใช่ค่ะซับน้ำได้ดีค่ะ
นี่เนื้อผ้าเขาจะเป็นข้างหลังเขาจะเป็นแบบนี้ด้านซับน้ำแล้วก็ด้านนี้จะเป็นแบบเรียบๆแบบนี้เลย150 บาทฟังไม่ผิดจ้ะไปต่อจ้ะมีสีไหนอีก
ตัวนี้เป็น
เดี๋ยวโชว์เป็นบางส่วนนะจริงๆเรามีหลายสีเนาะนี่อันนี้เป็นแบบว่าสีฟ้าอ่อนแล้วก็มีแถบเข้มสีสวยด้วยอันนี้ก็150 บาทคุณลูกค้าไม่อยากให้จ่ายแพงเลยยังไงคุณลูกค้าที่ลังเลอยู่ยังไม่ตัดสินใจซื้อผ้าขนหนูวันนี้นะคะรับประกันว่าราคานี้ถูกมากท้าให้เช็คราคาข้างนอกเลยแล้วก็อย่าลืมเปรียบเทียบเรื่องเนื้อผ้าด้วยนะคะวันนี้เนื้อผ้าคุณภาพราคาดีแต่จ่าย150 บาทจำราคาไว้ก็ได้น้องบอกเลยว่าถูกมากที่นี่ แต่ว่าของก็มีเท่าที่เห็นนะจ๊ะ <laughs> ขอคนเร็วนิดนึงเดี๋ยวของหมดก่อนอ่ะ
ถ้าตัวนี้เป็นของไซส์ผู้ใหญ่
อันนี้เป็นไซส์ผู้ใหญ่ขยับขึ้นมา ไหนลองกระโจมอกให้ดูหน่อย นี่ก็ความยาวจะอยู่ประมาณนี้ประมาณนี้ใหญ่เขาเรียกว่าความยาวความกว้างความยาวเท่าไหร่นะ
ถ้าตัวนี้80คูณ
67คูณ135อากางให้พี่ดูเลยอ่ะไซส์นี้นะคะคุณลูกค้าขา67คูณ135เซนยาวเนาะ67คูณ135เซนพื้นนี้เท่าไหร่คะ
200จ้า
200 บาทโอ้โหขอให้ดูเนื้อผ้าหน่อยนะ
มีหลาย
200 บาท ผ้าดีมากคุณลูกค้า
ซับน้ำได้ดี
ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ200 บาทพอวันนี้อ่ะสีต่อมาจ้ะนี่200ทั้งหมดเลยสีสวยแล้วสีจะอยู่อย่างนี้เลยไม่มีสีตกไม่มีสีซีดแล้วก็ซับน้ำดีไม่เป็นขุยเพียงพอแล้วกับผ้าขนหนู1ผืนไม่ต้องคิดเยอะคุณลูกค้ากับราคานี้200 บาทยังไงใครสนใจอย่าเผลอไปซื้อที่อื่นที่แพงกว่านี้นะจำราคาไว้ก่อนนะ200 บาทเอาไปต่อ ขอนำเสนอเป็นเซตก่อนไหมเราเป็นเซตก่อนอ่ะคุณลูกค้ายังอยู่ในช่วงเทศกาลนะคะก็คือยังอยู่ปีใหม่ยังอยู่วาเลนไทน์
ถ้าตัวนี้เป็นของ L ค่ะ
ใครอยากจะมอบของขวัญเป็นแบบพรีเมียมโอ้โหอันนี้ของ L เลยนะจ๊ะ L อันนี้
จะมีผ้าเช็ดผมด้วยนะคะ
นุ่มหนานะคะเป็นเซตเลยเป็นผ้าเช็ดตัวมากับ ไซส์อะไรนะเช็ดผมเนาะเช็ดตัวกับเช็ดผมอะพี่ขอดูไซส์หน่อยสีนี้สวยมากเลยอะปักโลโก้ L หรูๆให้แบบนี้เลยนะคุณลูกค้าอันนี้ซื้อของขวัญเหมาะมาก
ถ้าตัวนี้ 70 คูณ140
ขออนุญาตดูไซส์ 70คูณ140นี่ไซส์จากคุณลูกค้าไซส์ของ L สวัสดีค่ะพี่ธนชัย70คูณ140คุณลูกค้าไซส์นี้อันนี้สวยมาก70คูณ140สวัสดีพี่ธนชัยนะสวัสดีค่ะผ้าขนหนูเก่าหรือยังเนาะ หนามากคุณลูกค้าอันนี้คุ้มมากเลยบอกเลยเซตนี้เท่าไหร่นะผืนนี้แหละโอ้โหใครชอบแบบหนาๆซับน้ำแบบดีๆนะ395
ก็ 395 จ้า
บาท395 บาทได้ไป2ผืนเลย1แถม1จ่ายผืนใหญ่เราแถมผ้าเช็ดผมให้ไปเลยโอ้โหคุ้มค่ามาก395
ใช่ค่ะ
บาทสีสวยมากคุณลูกค้าแหมอยากให้ได้จังเลย
ถ้าตัวนี้จะมีสีเขียวโอรสค่ะ
อ่ะฮะ
แล้วก็เนื้อ
เขียวโอรสเนื้อชมพูเขียวโอรสเนื้อชมพูเดี๋ยวให้ดูกล่องสวยๆนี่แบบนี้เลยจ่าย395 บาทคุณลูกค้าได้ผ้าขนหนูทั้งหนาทั้งนุ่มเนาะซักน้ำดีแล้วก็เป็นแบบเขาเรียกอะไรเป็นยี่ห้อที่ค่อนข้างนะ มีชื่อเสียงเลยแหละสำหรับผ้าขนหนูอ่ะไปต่อจ้ะสุดท้ายจะโชว์เป็นผ้าเช็ดผมราคาเบาๆใช้ได้ผู้หญิงผู้ชายเนาะผ้าเช็ดผมอ่ะ
ค่ะ ตัวนี้เหลือ 60 บาทจ้า
60 บาทฟังไม่ผิดค่ะปกติเท่าไหร่คะเนี่ย ขอส่องหน่อยปกติ70 บาท วันนี้เหลือ60ผ้าเช็ดผมขนาดนะคะคุณลูกค้า34คูณ75 34คูณ75แหมลดแล้วลดอีกนะ70ก็ถูกแล้วยังลดให้อีกเหลือ60 บาทจากวันนี้ลายสวยๆเลยคุณลูกค้าผืนละ70 บาทนะคะขอส่องเนื้อผ้าหน่อยซูมซูมผ้าดีผ้าดีมีหลายสีหลายลายนี่ ข้างหลังเป็นโทนขาวเนาะข้างหน้าเป็นสี70 บาทเอ้ยไม่ใช่60 บาทคุณลูกค้านะจ๊ะ มีอะไรที่พี่ยังไม่พูดอีกไหม เราไปผ้าห่มหน่อยเถอะปะ มา ไหนๆก็มาแล้วคุณลูกค้านำเสนอให้ครบขอโชว์เป็นผ้าห่มหน่อยผ้าห่มผ้านวมช่วงนี้อากาศหนาวเนาะใครคิดว่าที่บ้านผ้าห่มที่บ้านนะคะ ยังไม่อุ่นนะคะมารับไปเพิ่มนะจ๊ะ <laughs> ลานโปรโมชั่นแกนฮอลวันนี้เรามี2ไซส์เนาะ5ฟุตนี่คือห่มคนเดียว5 ฟุต6ฟุตคุณลูกค้า5ฟุต230
ค่ะ
6ฟุต495เดี๋ยวมาดูอันนี้เป็นแบบกี่ฟุตเอ่ย
ตัวนี้5 ฟุตตัวนี้6 ฟุตค่ะเป็นขนเป็ด
อันนี้เป็น6 ฟุตเป็นผ้าห่มขนเป็ดนะคะผ้าห่มขนเป็ดจับแล้วดีมากดีต่อมือเรามากไม่อยากจะคิดเลยว่าเวลาห่มจะสบายตัวขนาดไหน
แถมกระเป๋าให้ด้วยนะ
ความ เอาแถมกระเป๋าให้ด้วยแบบนี้เลยอันนี้เท่าไหร่นะ
495
495 บาท6ฟุตห่มได้2คนคุณลูกค้าแบบนิ่มสู้มือขนเป็ดนะ <laughs> ถามว่านิ่มแบบไหนนิ่มสู้มือคุณลูกค้าเนี่ยจับให้ดูเนี่ย หน้าห่มมากคุณลูกค้าราคา495 บาทไซส์นี้ห่มได้2คนเนาะก็คุณลูกค้าสนใจหลายแบบหลายลายให้เลือกเลยนะคะก็อากาศยังหนาวอยู่เขาจะหนาวไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นใครสนใจจะรับผ้าห่มนะคะอันนี้ไซส์6ฟุตนะคะ495 บาทแวะมาช้อปปิ้งได้ราคาเบาๆนะคะแล้วเรามอบเป็นกระเป๋าให้แบบนี้เลยสวยๆเลยจ่าย495 บาทที่ลานโปรโมชั่นแกรนด์ฮอลล์ที่ห้างทวีกิจค่ะไปดูอีกแบบหนึ่ง5ฟุตบ้างนี่
ตัวนี้5 ฟุตค่ะมีลาย
มุมนี้จะเป็น5 ฟุตจะเป็น cotton เนาะอ่ะอันนี้จะเป็น cotton คุณลูกค้าใครที่ชื่นชอบห่มเป็นแบบผ้านวม cotton เขาเรียกผ้านวมไหมอย่างเงี้ย หรือเป็นผ้าห่ม
ขอผ้าห่ม
ผ้าห่มเนาะผ้านวมจะเป็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้เป็นผ้า cotton นะเชียร์พี่ธนชัยเลือกสีเหลืองไปเลยนี่ลายเป็ดห่มแล้วอุ่น ลายเป็ดน่ารักมากสีเหลืองใสๆแบบนี้ราคา230 บาทคุณพี่5ฟุต230 บาทราคาปกติเท่าไหร่จ๊ะ
เหลือ500กว่าบาท จาก 500กว่าบาท
หรอ จาก500กว่าบาทเหลือ230คุณพี่ผ้าห่ม cotton นะจ๊ะอันนี้แบบสีไม่ตกเหมือนกันผ้า cotton ก็คือเขาจะนิ่มอย่างเดียวนิ่มแต่ว่าเขาจะไม่เด้งเนาะถ้าเป็นผ้าห่มขนเป็ดเขาจะเด้งเด้งเวลาจับแล้วจะเด้งเด้งบรรยายยากอะลูกค้ามาสัมผัสเองดีกว่าเนาะ ถ้าชอบแบบธรรมดานะคะก็รับเป็นแบบ ไม่ต้องจ่ายแพงนะคุณลูกค้าก็แนะนำเป็นผ้าห่ม cotton ก็พอ5ฟุต230 บาทถ้าใครแบบอยากได้ cotton แบบ6ฟุตเราก็ไม่มีอีกด้วยใช่ไหมเนี่ย ไม่มีนะคะก็วันนี้ห่มคนเดียวนะคะ5ฟุต230 บาทสีเยอะมากนี่จะเป็นสีเข้มสีอ่อนสีหวานหวานนะคะลายสุภาพดีดูดีหรือจะเป็นสีเหลืองสดใสนี่มีเหลืองเป็ดแล้วก็เหลืองการ์ตูนนี่น่ารักน่ารัก230หมดเลยคุณลูกค้านะคะผ้าห่มแบบนี้นะคุณลูกค้าเอาจริงๆนะเขาไม่ค่อยหนาไม่ค่อยบางเอาจริงๆห่มได้ทั้งหน้าหนาวหน้าร้อนเพราะฉะนั้นคุ้มมากห่มได้ตลอดนะคะเพราะฉะนั้นลดราคารอคุณลูกค้าอยู่ตรงนี้อย่าลืมแวะมาช้อปปิ้งที่ห้าง Taweekit Supercenter ลานโปรโมชั่นแกรนด์ฮอลล์หรือจะช็อปออนไลน์นะคะทักไปทางช่องทาง Messenger เลยอยากได้แบบไหนสีไหนไซส์ไหนเดี๋ยวแอดมินดูแลคุณลูกค้าต่อนะคะ ก็ขอบคุณคุณลูกค้าที่ติดตามนะคะยังไงใครสนใจสินค้าราคาพิเศษวันนี้อยู่บ้านก็ช็อปได้นะคะที่ห้าง Taweekit Supercenter นะคะสินค้าราคาพิเศษจะแจ้งโปรโมชั่นผ่านคุณลูกค้าทางช่องทางไลฟ์สดเป็นระยะระยะนะคะขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามสวัสดีพี่ธนชัยและคุณลูกค้าคนอื่นๆนะคะลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่รอบหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะเย้ไปแล้ว